สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ที่จุดไทเกอร์โชว์ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูเสือโคร่งสายพันธุ์เบงกอลค่ะ มีชื่อว่าตุ๊กกี้แล้วก็ลำยองนะคะ ออกมากันแล้วนะคะสำหรับเสือโคร่งสายพันธุ์เบงกอลทั้งสองตัวนี้นะคะ มีชื่อว่าลำยองและตุ๊กกี้ค่ะ อายุประมาณ เก้า ปีนะคะ และตัวแรกที่ออกมานี้นะคะ มีชื่อว่าลำยองนั่นเองค่ะ ซึ่งลำยองของเรานะคะ โชว์การกระโดดงับเหยื่อนั่นเองค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าเสือจะตกน้ำค่ะ เพราะว่าเสือเบงกอลเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นน้ำและสามารถแช่น้ำได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ ตามด้วยตัวที่สองนะคะ มีชื่อว่าตุ๊กกี้ค่ะ ตุ๊กกี้จะมาโชว์การกระโดดขึ้นบนที่สูงนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่เป็นการฝึกเสือโคร่งเบงกอลในทุกๆวันตอนเช้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงค่ะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ